โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ดีในงบหลักสิบนะผมวันนี้พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้แล้วนะทุกคน ก็ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนเลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพี่มีคนมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็ทางด้านบนจะเป็น user นะผมหมายเลข2จะเป็นรหัสผ่านหมายเลข3ก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเลยครับผม พอสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมก็เข้ามาในหน้านี้นะผมก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะทุกคนก็คือเติมเงินครบ299นะจะได้เครดิตคูณ2นะทุกคนสมมติเติม300ก็ได้600นะทุกคนเติม600นะผมก็ได้1,000นะผมก็คือ จะเป็นโปรโมชั่นอยู่นะทุกคนตอนนี้ครับ ก็ลองมาสุ่มลองมาเติมกันดูนะทุกคนนี่ฮะก็จะมี ID ต่างๆเลยให้เราได้ลองมาดูกันนะทุกคนนี่ฮะไม่ว่าจะเป็นหมวก F ID โคตรรวยไอปืนอัพ ID หมัดเทพ ID บัวขาวนะทุกคน ก็ลองมาสุ่มกันดูนะทุกคนโอเคก่อนอื่นนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินเว็บนี้กันก่อนดีกว่า สำหรับวิธีการเติมเว็บนี้ก็จะเป็นการเติมแบบสองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมสองขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิปนะผมตรงนี้ ดูคลิปใน YouTube ได้นะผมคลิปตรงนี้มันยังดูไม่ได้นะทุกคน นะครับนี่ฮะ แล้วก็ลิงก์นะผมเอาลิงก์ซองขวัญมาใส่ตรงนี้นะผมแล้วก็กดตรวจสอบแค่นั้นเองง่ายๆเลยนะครับผม แล้วก็นะครับสำหรับวิธีการเติมโค้ดเว็บนี้ก็จะเป็นนี่ฮะวิธีเติมโค้ดนะครับแล้วก็ ใส่โค้ดตามที่พี่ใส่ได้เลยนะทุกคนมา ใส่พร้อมกันนะทุกคน DID K ขีดนะผม1234นะทุกคนโอเคผมก็พี่ได้นะครับ100นะทุกคนนี่ฮะเห็นไหม ถ้าได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน บางทีอาจจะได้ไม่ได้100ก็อาจจะได้10 20ก็ได้นะทุกคนก็เก็บไปเรื่อยๆนะผมจนครบ100ก็ได้นะ ก็เดี๋ยวพี่มาแจกโค้ดบ่อยๆนะทุกคน โอเคเดี๋ยววันนี้นะผมพี่จะเป็นสุ่มเป็นไอนี้นะทุกคน ID หัวบาวันนะคะทุกคน จัดเลยแล้วกันนะทุกคนโอเคผมก็ได้มาแล้วทุกคนสำหรับ ID นะทุกคนนี่ฮะ โอเคผมก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างครับผมไปดูกันครับผม โอเคผมก็ตอนนี้พี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็ที่ผมเป็น ID หัวบาวันนะครับผมนี่ฮะแล้วก็จะมี กล้ามทองด้วยแล้วมีเกงปีกนกสีทองนะทุกคน และอย่างตึงนะทุกคน ID นี้นะทุกคนมีหมัดไฟด้วยนะทุกคนเนี่ยมีหน้ากากไฟนะครับแล้วก็มีปืนอัพนะเป็น AK level 7นะทุกคนอย่างตึงทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็ลองมาสุ่มกันดูนะทุกคนโคตรตึงนะดูดิ แค่นี้ก็แบบโคตรโคตรเทพอะทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้บ๊ายบายครับ